สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพามาดูปัญหาเกี่ยวกับพวกแมลงในสวนผักสวนผักสวนฝรั่งกิมจูกันครับ แมลงกินใบ แล้วก็แมลงวันทอง ซึ่งผมทำสวนตรงนี้เนี่ยผมไม่ได้ใช้สารเคมีเลย ก็ทำแบบปลอดสาร แล้วมาดูครับว่าแนวทางการทำของผมทำไมถึงเอาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นแมลงวันทองหรือว่าแมลงกินใบ ใครไม่เจอล่ะครับ เรื่องพวกนี้มันมาอยู่แล้ว แต่ขึ้นอยู่กับว่าใครจะใช้วิธีไหน ใครจะเอาแบบไหนให้มันอยู่เดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับมาดูสำหรับเพื่อนๆที่ไม่เคยดูนะ ผมทำฝรั่งกิมจูตั้งแต่ปี 59 แล้วครับ อันนี้ก็หลายปีแล้วแหละ ปี 67 แล้ว ซึ่งฝรั่งผมก็อายุมากแล้วครับ ยังไม่ได้โละเลย เพราะว่ามันยังให้ผลผลิตอยู่ ผมก็ ไม่มีเหตุผลที่จะโละเพราะว่าผมไม่ได้ทำฝรั่งเป็นอาชีพหลัก แต่ผมทำเกษตรผสมผสาน ซึ่งในสวนผมมันมีหลายอย่าง แต่ฝรั่งมันเป็นพืชแรกที่ผมปลูกสำหรับผม <laughs> มันไม่ยากเลย ไม่ต้องใช้เคมีเลยเดี๋ยวมาดูครับแมลงกินใบกับแมลงวันทองทำไงกับมันขออนุญาตสลับกล้องครับผม มาดูครับ ช่วงนี้ก็เพิ่งฟื้นฟูต้นครับ ช่วงที่ผ่านมาเวลาเราน้อยเนาะเราก็ทำหลายอย่างมันก็เลย ได้มั่งไม่ได้มั่งทีนี้มาดูครับประสบการณ์จากที่ผมทำฝรั่งมาหลายปี แมลงวันทอง แมลงวันทองมันคืออะไร มันคือแมลงที่มันเจาะลูกฝรั่ง เนี่ยมันเจาะแบบนี้ อันนี้มันโดนเจาะแล้ว เพื่อที่เขาไปวางไข่แล้วมันเป็นหนอนข้างใน เดี๋ยวผมไม่มีอะไร ผมจะกัดดูเดี๋ยวก็ว่าอู้ทำไมกล้ากัดอีก อย่าดราม่าเดี๋ยวให้ดู เรียบร้อยฮะ นี่ครับ นี่คือหนอนเลย มันคือหนอน อันนี้คือสาเหตุจากแมลงวันทองเขาเข้ามาเจาะ แล้วเขาก็วางไข่ ทีนี้เราทำยังไงกับมัน ถ้าผมไม่ใช้เคมีไม่ยากครับในส่วนตรงนี้ มาดู แมลงวันทองจะเจาะก็ต่อเมื่อฝรั่งเราเนี่ย ผิวมันเริ่มอ่อนแล้ว ดังนั้น ผมไม่เคยกำจัดแมลงวันทองครับ ผมแค่จะห่อลูกฝรั่งให้มันเร็วขึ้นแค่นั้นเอง ห่อลูกไซส์อย่างเงี้ย ถ้าฤดูร้อน อย่าห่อลูกเล็กเกินนะครับ ลูกเล็กเกินมันมีโอกาสร่วงอยู่ในถุง ใหญ่เกินแมลงวันทองก็เจาะก็ดูเอาเนี่ย นิ้วผมเนี่ย ไซส์นี้ประมาณนี้ผมพกเหรียญมาไหมเนาะไม่มีเหรียญเลย เดี๋ยวผมกะเอานะ ประมาณเหรียญ5บวกลบเนี่ย ไม่ถึงเหรียญ10หรอก ผมห่อแล้วผมห่อเร็ว แค่เราห่อเร็วแค่เนี้ย แมลงวันทองก็ไม่เจาะไปแล้วครับ แค่นั้นเลยห่อช้าแมลงวันทองเจาะแน่นอนไม่ต้องใช้ยาไม่ต้องจัดการเขา ห่อให้เร็ว แค่นั้นเลย แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าห่อเสร็จแล้วเนี่ยรุ่นเนี้ยผมห่อแล้วผมไม่ได้ห่อกระดาษทับเนาะอย่างเพื่อนๆดูคลิปผมบ่อยๆเนาะก็คือผมไม่ทันจริงๆ วิธีการบางทีเนี่ย ถ้าตรงนี้มันตึงเกินไปเนี่ยแมลงวันทองเขาก็สามารถเจาะไปได้นะครับ เวลาเพื่อนๆห่อฝรั่งเสร็จก็ดึงถุงหน่อย ดึงอย่าให้ ตัวผิวของพลาสติกเนี่ยไปติดกับฝรั่ง ไม่งั้นแมลงวันทองมันมีโอกาสที่จะเจาะไปวางไข่ได้ แค่นั้นนะครับสำหรับแมลงวันทองไม่ต้องจัดการห่อฝรั่งให้เร็วจบครับ ปัญหานี้ ง่ายอย่างนี้จริงๆผมทำแค่นี้เนี่ย มันไม่เจาะไปหรอก ต่อมา แมลงกินใบ ใครไม่เจอล่ะครับ ปลูกฝรั่งกับแมลงกินใบ แต่มันไม่กินโหดเหมือนลำไยแค่นั้นแหละครับอ่ะไม่ต้องไปดูตรงไหนไกล เนี่ยร่องรอยแมลงกินใบอาหารซ้ายนะหันขวาหน่อย ไม่ว่าจะเป็นหนอนหรือแมลงหรอกผมไม่รู้หรอกมันกินตอนดึกเนาะ ผมไม่เคยใช้อะไรมาไล่มันหรอกนะครับ ดูฮะสภาพเนี่ย มันกินตั้งแต่รุ่นก่อนนู้นน่ะ รุ่นไหนรุ่นไหนมันกินหมดฮะดูร่องรอย มันก็กินนะฮะ นี่อันนี้ก็แหว่งไปเลยเนี่ย ให้ดูเนี่ยร่องรอยมันกินหมดเลยครับ ปลูกฝรั่งยังไงมันก็เจอแมลงกินใบ ทีนี้ผมทำยังไงกับมัน เดี๋ยวขอเท้าความหน่อย เมื่อก่อนเนี่ยผมซีเรียสมากครับ ถ้าผมเจอแมลงกินใบเนี่ยผมจะนอนไม่หลับ ยิ่งผมปลูกใหม่ๆเนี่ยมันกินใบหน่อยนึงผม โอ้ยจะทำยังไงกับมันดีแมลงกินใบ ผมไปเจอคำตอบเพื่อนผมคนหนึ่ง เราขายลูกไม่ได้ขายใบ ตอนแรกผมคิดทำไมพูดอย่างนี้พูดมาไม่จุดๆเลย ในความคิดผมนะ ผมก็เลยว่าพอเรามานั่งคิดมันก็จริงเว้ย แล้วผมจากนั้นนะ ผมก็เลยแมลงกินใบช่างมัน ปล่อยมันไป ไม่ต้องไปสนใจหรอก เพราะว่าฝรั่งอ่ะมันออกใบมาเร็ว มันผลิใบมาเร็ว ใบที่มีเนี่ยมันเพียงพอต่อการสังเคราะห์แสง จริง ๆ อย่างเวลาเราปลูกฝรั่งเนี่ยเราต้องเด็ดใบทิ้งเลยด้วยซ้ำถ้าเราคิดดีๆตามหลักที่เราปลูกเนี่ย แบบไม่ต้องแบบทฤษฎีจ๋าเนี่ยเอาแบบที่เราปลูกกันเนี่ย ทุกคนเด็ดใบออกหมดนี่อย่างตรงเนี้ย มันรกใช่ไหม เนี่ย ทุกคนก็ทำแบบนี้ เนี่ยให้มันโล่ง เราเองเนี่ยยังเด็ดใบทิ้งด้วยซ้ำแล้วก็แค่แมลงกินใบนิดหน่อยไปแคร์ทำไมล่ะครับ ปล่อยครับ ผมปล่อยให้มันกินไปเลย ผมไม่สนใจ เพราะว่า ฝรั่งมันออกใบมาเร็ว ยังไงซะมันก็เพียงพอต่อการสังเคราะห์แสง ดังนั้น ถ้าแมลงจะกินใบก็ปล่อยให้มันกินไปเลย ไม่ต้องไปแคร์มันแค่นั้นนะครับ เราก็มีฝรั่งขายเหมือนเดิม ดูฮะเนี่ย กินโหดไหมฮะ กินโหดครับแหม กินแบบทุกต้นไม่ใช่แค่ต้นนี้นะฮะผมเดินมั่วไปตรงๆเลยเนี่ย โอ้โหดูต้นนี้สิพรุนเลยเนี่ย มันมีครับแมลงกินใบยังไงก็มี แต่ของผมช่วงนี้อยู่ในช่วงที่ผมแบบกำลัง ฟื้นฟูต้นเนาะหลังจากที่ผมเหมือนไม่มีเวลาให้เขาเนี่ย มันก็เริ่มมีกิ่งงอกออกมาแล้ว นะมีดอก มีดอก มีรุ่นเท่าขี้มูกโผล่มา นี่ฮะรุ่นเท่าขี้มูกผมเยอะเนี่ยนี่ พวกนี้ก็จะกลายเป็นดอกตามไปหมดเนี่ยแบบนี้นี่รุ่นนี้ รุ่นนั้นกิ่งนี้ไม่น่ามีดอก ไม่มีดอกก็ไม่ต้องรอฮะ ไม่ต้องถามใครหรอกไม่มีดอกเด็ดทิ้งครับ แค่นั้น นี่ ไม่มีดอกเหมือนกัน ไม่มีก็เด็ดทิ้ง ไม่ต้องไปซีเรียสนะครับ ว่าเฮ้ยไม่มีดอกก็แค่เด็ดมันทิ้งเดี๋ยวมันก็แทงกิ่งมาใหม่แทงยอดมาใหม่ แล้วกิ่งไหนที่มันรกก็เนี่ยทำเหมือนผมฮะเนี่ย เด็ดออกเด็ดทิ้งไปเลย ต้นจะได้โล่ง ใช้กรรไกรตัดกิ่งนะฮะอย่ามือบอนเหมือนผม ผมใช้กรรไกรไม่ได้ ใช้แล้วผมจะตัดแบบ ตัดแบบน่าเกลียดน่ะมันถือกรรไกรไม่ได้ผมก็เลยไม่ใช้กรรไกรตัดกิ่งมาโอ้หลายปีแล้วฮะ ก็เอามือเด็ดเอา เนี่ยอย่างนี้ ไม่มีเอาออก จบนะครับสำหรับปัญหาแมลงวันทองแล้วก็แมลงกินใบ ไม่ต้องไปซีเรียสครับแมลงวันทองก็ไม่ต้องไปฆ่าเขาไม่ต้องไปจัดการอะไรเขาหรอก ถ้าเราห่อให้เร็วเขากินไม่ได้เขาไม่มีอาหารเขาก็ไปแหละครับเขาไม่อยู่หรอกก็เหมือนเราทำงานตรงนี้ไม่ได้เงินเราจะทำทำไมอันนี้ก็เหมือนกันนะครับคิดกลับกัน เขาเข้ามาเขาไม่มีอาหารจะกินเห็นก็กินไม่ได้เขาก็ไม่อยู่หรอกครับเดี๋ยวก็จะเริ่มหายไปเองแค่นั้นแหละครับแล้วที่สำคัญเวลาทำสวน พยายามทำให้โล่งโปร่งลมพัดผ่านแดดส่องถึงของผมเนี่ย หญ้าเริ่มรกอีกแล้วครับ รกก็ตัดเพราะว่าการทำปลอดสารจริงๆน่ะ มันไม่สามารถใช้สารเคมีมาฉีดยาฆ่าไม่มันฉีดยาฆ่าหญ้าไม่ได้นะครับ สำคัญเวลาเพื่อนๆดูหรือเพื่อนๆเห็นตรงไหนก็แล้วแต่ถ้าเขาบอกว่าเขาทำปลอดสาร สิ่งแรกที่เพื่อนๆสังเกตเลยดูหญ้านะครับ ถ้าโล่งๆไม่มีหญ้าขึ้นนี่น่าแปลกแล้วล่ะครับ ผมไม่เคยเจอ ชีวภาพไม่พูดชีวภาพหรอก อะไรที่มันฆ่าหญ้าได้แล้วปลอดภัยเลยนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นสารเคมีทั้งนั้นที่ใช้ฆ่าหญ้า สูตรที่เขาใช้เกลือใช้อะไรผมลองนะฮะ เหมือนเดิมกลับมาคืนไม่ได้ตายหรอกครับ วิธีการจัดการง่ายที่สุดแบบนี้ฮะ ตัด ถ้าทำปลอดสารมันก็ทำได้แค่ตัดแค่นี้แหละครับ ครั้นเราจะมาฉีดอะไรให้มันตายมันก็มีแต่ยาฆ่าหญ้านั่นแหละครับถึงจะเอาอยู่หรือเพื่อนๆคนใดมีวิธีสำหรับการจัดการหญ้าได้ ก็คอมเมนต์พิมพ์บอกผมข้างล่างหน่อยเดี๋ยวผมจะทดลองดูถ้ามันได้ผล ผมจะเอามาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆเขาดูว่านี่วิธีนี้นะไม่ต้องใช้สารเคมีแต่สำหรับผมผมยังไม่เจอวิธีไหนที่ ไม่ใช้สารเคมีแล้วเอา จัดการหญ้าอยู่เลยนะครับผมก็เลยใช้วิธีการตัดอย่างเดียวตัดล้วนๆตัด 100% แบบนี้เลย เนี่ยปลอดสารจริงๆครับเพราะต้องตัดเพราะมันไม่มีอะไรเอาหญ้าลงจริงๆมันโหดเพราะหญ้ามันมีหลายแบบเนี่ยของผมหญ้าคาเยอะนะครับเนี่ย ถ้าใครมีวิธีการจัดการหญ้าคาที่ตัวเองลองแล้วมันสำเร็จ พิมพ์มาบอกหน่อยครับผมจะจัดการหน่อยเพราะหญ้าคาผมเยอะ มันใบมันงอกเร็วเนาะมันก็ต้องรีบตัดรีบตัดมันก็น่ารำคาญเหมือนกันสำหรับเวลาเราทำสวนแบบนี้เนาะ มีต้นมะขามเทศด้วย อ่ะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ